สุดยอดอีกแล้ว ลิซ่า BLACKPINK จดสถิติใหม่บน Spotify เร็วที่สุด ลิซ่าแห่ง BLACKPINK ยังคงพิสูจน์ความนิยมระดับโลกของเธอบน Spotify ด้วยเพลงเดี่ยวเพียงสองเพลง ภายใต้โปรไฟล์ของเธอ ล่าสุดเธอได้ใช้มันด้วยตนเองเพื่อทำลายสถิติที่ ไอ ยู เคยถือครองไว้ก่อนหน้านี้ หลังลิซ่ามีผู้ติดตามถึง เจ็ด ล้านกว่าคนบน Spotify กลายเป็นศิลปินเดี่ยว เคป๊อปหญิงที่เข้าถึงสถิตินี้เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของแพลตฟอร์มนี้ ปรบมือรัวๆเลยจ้า